แสดงภาพกษัตริย์จับมือกันเพื่อผนึกพันธมิตร ไม่ใช่เพื่อตรวจอาวุธ แสดงว่ามันมีอีกความหมายซ้อนอยู่ครับ
อ๋อ นั่นคือการจับมือในฐานะสัญลักษณ์ของคำมั่นสัญญาใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ในมหากาพย์ของโฮเมอร์ ก็มีการพูดถึงการจับมือเพื่อยืนยันความไว้วางใจ ส่วนในกรีกโบราณก็มีคำเฉพาะ dexiosis ที่หมายถึงการยื่นมือขวาให้กัน ใช้สื่อสารได้หลายแบบมาก ทั้งการอำลาในศิลปะงานศพ การจับมือเพื่อการแต่งงาน หรือแม้แต่ภาพเทพเจ้าจับมือกันครับ
ฟังดูแล้วนี่มันเกินกว่าเรื่องโชว์ว่าไม่มีอาวุธไปเยอะเลยนะคะ แต่ว่ามันมาเป็นธรรมเนียมสากลได้ยังไงคะ
จุดเปลี่ยนใหญ่มาในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด ต้องขอบคุณกลุ่มเควเกอร์สครับ ในยุคนั้นการทักทายเต็มไปด้วยลำดับชั้น ต้องโค้งคำนับ ถอนสายบัวให้ผู้ที่มีศักดิ์สูงกว่า แต่เควเกอร์เขาเชื่อเรื่องความเสมอภาค เลยเลือกจับมือกับทุกคนอย่างเท่าเทียม เป็นการประกาศอุดมการณ์เลยทีเดียวครับ
เท่เลยค่ะ แล้วมันก็ประจวบเหมาะกับยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมใช่ไหมคะ ที่เมืองเต็มไปด้วยคนแปลกหน้า ไม่รู้ใครเป็นใคร
ถูกเผงครับ ในสถานการณ์นั้น การจับมือกลายเป็นทางออกที่สมบูรณ์แบบ เพราะมันเป็นท้าทางกลางๆ ให้เกียรติกัน และไม่ต้องสนใจลำดับชั้นอีกต่อไป คู่มือมารยาทยุควิกตอเรียนถึงขั้นเขียนไว้เลยว่า จับให้แน่น